สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับนะก็สำหรับวันนี้นะครับนะผมก็จะมาเตือนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้วแหละนะครับนะไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนหรือเป็นแอปพลิเคชันในสินเชื่ออะไรที่เอ่อเราเห็นว่ามันถูกกฎหมายนะครับ อย่างเช่น สอง ตัวเนี้ยนะครับ มันนี่ฮับ กับ ฟินนิกซ์ นะครับ ตามหลักแล้วเนี่ยนะครับสองแอปนี้นะครับนะเป็นแอปที่ถูกกฎหมายนะครับนะอยู่ภายใต้การรองรับของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ มันจะมีมิจฉาชีพแอบแฝงนะครับ ในแต่ละแอปอะไรเงี้ยเวลาเรา search ไปเจอในอินเทอร์เน็ตอะไรทุกๆอย่างนะครับ นะมีการแชทคุยนะครับ หรือว่า เข้าไปคุยกันทางไลน์อย่างเงี้ยนะโยกย้ายการคุยนะครับนะจากหน้าแพลตฟอร์มนะครับนะก็ ย้ายกันไปคุยในไลน์หรือในแชทเป็นส่วนตัวนะครับ ทุกๆอย่างนะครับ มิจฉาชีพแอบแฝงนะครับ ผมจึงบอกพี่ๆทุกคนว่า ถ้าเป็นแบบนี้แอปอะไรพวกนี้นะครับ เรารบกวนนะครับไปที่ธนาคารดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารสีฟ้าหรือว่าสีม่วงนะครับนะที่รองรับในแอปพลิเคชันพวกนี้ ผมว่าอย่างเงี้ยชัวร์กว่านะครับนะให้เจ้าหน้าที่พนักงานนะครับในธนาคารแห่งนั้นเนี่ยนะช่วยอธิบายแล้วก็ช่วยสอนช่วยดูนะครับในการที่เราจะกดกู้ในแอปอะไรต่างๆเนี่ย ผมว่าตรงเนี้ย มั่นใจมากกว่านะครับ อย่างอย่างตัวอย่างเนี่ยนะครับที่ พี่ๆสองท่านนะครับที่เขาเจอมาเนี่ยนะครับ ให้โอนก่อนอีกแล้ว นะครับ ไม่ว่าจะกี่ร้อยอะค่าทำสัญญาสามร้อยเก้าสิบเก้าอย่างเงี้ยหรือไม่ก็สองร้อยอย่างเงี้ย นะครับ บางทีก็เรื่องกรอกเลขที่บัญชีผิดอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกระบวนการของมิจฉาชีพทั้งนั้นเลย ถ้าถ้ามีมาแบบเนี้ย ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกเลยนะฮะ เป็นแบบนี้ทุกๆแอปนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนก็แล้วแต่นะครับที่ดูว่ามีความน่าเชื่อถือเชื่อมั่น แต่สรุปแล้วเนี่ย ก็มาในรูปแบบเดิมๆในการกรอกเลขที่บัญชีผิดบ้างนะครับเลขที่บัตรประชาชนผิดบ้าง แล้วไม่สามารถยกเลิกได้ เรายังไม่ได้เงินสักบาทกลับกลายเป็นว่า เราจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับยังไม่ได้เงินเลยนะครับแค่กรอกนู่นนี่นั่นผิด แล้วโดนฟ้อง อ่า เป็นเหมือนกันทุกๆเคสนะครับ เห็นไหมครับสังเกตดูว่า สินเชื่อพวกนี้ เป็นรายชื่อที่ถูกกฎหมายทั้งนั้นเลย รองรับจากธนาคารแห่งประเทศไทย แต่คุณลองดูพฤติกรรมนะครับและพฤติการอะไรต่างๆนะครับ หลอกให้คุณโอนเงินก่อนทั้งนั้น ไม่ว่าจะแอบอ้างเรื่องเอ่อ การทำสัญญานะครับให้กรอกข้อมูลโน่นนี่นั่น แล้วมีการผิดไปหมด นะทำแบบฟอร์มการกรอกข้อมูลของเราแบบผิดๆโกงซะทุกอย่าง นี่แหละครับมิจฉาชีพพวกพี่ๆต้องระวังไว้หน่อยนะครับนะผม รู้สึกมีความรู้สึกที่ว่ามันเสียความรู้สึกแล้วก็เสียดายเงินตรงนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าทุกคนน่ะนะครับอยากใช้เงินตรงนี้นะครับเพื่อมาจุนเจือครอบครัวหรือเอ่อดูแลนะครับในเรื่องชีวิตอะไรต่างๆนะครับแต่ตรงนี้อยากให้พี่ๆพิจารณาดีๆนะครับไม่มีสินเชื่อใดๆที่ถูกกฎหมายให้โอนเงินก่อนนะครับยังไงก็ฝากพี่ๆด้วยแล้วกันนะครับนะผมเป็นห่วงมากๆเรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็ในแอปสินเชื่อเถื่อนอะไรต่างๆเนี่ย ท่านไหนที่เจออยู่นะครับผมไม่อยากให้วิตกกังวลนะครับเดี๋ยวเราจะไม่มีสติแล้วก็คิดหาทางออกหาทางแก้ไม่ได้นะครับนะผมฝากสองตัวนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่ๆเจอกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ